การออกแบบตกแต่งภายในที่ออกแบบตามสไตล์ Modern English คอนเซปต์ในการออกแบบตกแต่งบ้านสำหรับการพักผ่อนหลังการทำงาน และเหมือนกับการสร้างโลกอีกใบหนึ่ง เพื่อให้รู้สึกถึงความอบอุ่น ความเป็นครอบครัว การออกแบบห้องรับแขกในการวางฟังก์ชันในส่วนของรับแขก ที่มีโทนสีที่ดูสะอาดตา โปร่งโล่ง ให้รู้สึกถึงการพักผ่อน ทำให้บรรยากาศดูสบายตา หลังจากที่ทำงานมาเหน็ดเหนื่อย โดยใช้โทนสีที่สว่างในการออกแบบ แบบห้องนอนจะออกแนวเรียบง่าย บวกความเป็นคลาสสิก โดยการใช้โทนสีแสดงถึงความอ่อนโยน และให้ความรู้สึกหญิงสาวที่มีความนุ่มนวล ทำให้ห้องนอนดูอ่อนโยนและรู้สึกผ่อนคลาย การออกแบบห้องนอนลูกชายที่ทำให้รู้สึกเรียบง่ายและทันสมัย โทนสีที่ใช้สดใสแต่แทรกด้วยความอบอุ่น เน้นการออกแบบที่คำนึงถึงการใช้งานเป็นหลัก ทั้งในส่วนมุมโต๊ะหนังสือไว้ทำการบ้าน และพื้นที่ตู้เสื้อผ้าที่เน้นการใช้งานเป็นหลัก การออกแบบห้องครัวสำหรับคนที่ชอบเป็นระเบียบ อบอุ่น และห้องครัวที่สวยสะอาดตา การเลือกใช้โทนสีขาวช่วยให้ห้องครัวดูโปร่งโล่งไม่อึดอัด บ้านทุกหลังที่ออกแบบจะเป็นไปตามความชอบของเจ้าของบ้านที่ทุกคนล้วนชอบในสไตล์ของเจ้าของบ้านที่แตกต่างกันออกไป